ไปฝากเลี้ยงตัวหนึ่ง
อืม
คุยแค่นั้น <laughs> แล้วก็ขับรถเอาไปให้เลย บอกเอาไปจัดการเลยเปรียบเท่าไหร่ตีเท่าไหร่ก็
อืม
คนละครึ่งไปเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ตอนที่หาคู่ติดมัดจำนะได้คู่นะระยะห่างกันนานไหมครับที่เราประสานงานคุยกัน
ก็ ผม ผมเอาไปให้เศรษฐีได้ประมาณ ห้าวันนะครับแล้วก็ได้คู่แล้ว
อย่างที่บางท่านก็บอกนะฮะพูดน้อยแต่ตีร้านทุกสัปดาห์
ครับใช่เขาตีกัน
โอ้โห
เอาจริงๆแล้วเขาตีร้านเยอะมากครับ
ครับผม
ตีทุกอาทิตย์แทบแทบจะว่าได้นะ
อ่ะ โอเคนะวันนั้นวันนั้นอ่าก็เป็นการเป็นไก่ติดมัดจำ
ใช่ครับ
นะฮะก็ขออนุญาตเอ่ยนามผู้แข่งขันเนาะก็คือซุ้มมันนี่ฟาร์ม
ครับ เพชรมันนี่ฟาร์มกับเพชรกำไร
มันนี่ฟาร์ม นะฮะคราวนี้อ่ะดูตรงดูตัวผมว่าพอดูตัวอะไรกันเสร็จแล้วก็ต้องมีการพูดคุยกันระหว่างกับทางเศรษฐีกับเสี่ยโอว่าเฮ้ยวันนี้ยอดวิชาเจอ
ครับ
กับผู้แข่งขันแล้วนะ
ครับ
อืมเรามองเกมยังไงครับมองเรื่องลักษณะในการมองการเปรียบ็
ก ผมว่ายอดวิชามันมันเป็นไก่ที่มันตีได้หมดอะครับมาตีคางตีหัวต่ำตีอะไรผมคือมั่นใจมากมั่นใจครับ
อืม
ก็คือแบบ ไม่รู้นะคืออยากให้ได้คู่แค่ได้คู่เราก็ เราคือมั่นใจครับคือตีไก่พม่าเนี่ยไก่ยังไงก็ได้ครับ
อืม ครับผม อ่ะโอเคถ้าเราจะมองครับว่าขออนุญาต ถ้าจะเสียเปรียบเนี่ยถ้าเราจะเสียเปรียบก็ขออย่างเดียวไม่ให้เสียเปรียบเรื่องอะไร
มัน ผมไม่รู้ <laughs> ผมว่ามันไอ้ยอดวิชามันเป็นไก่ที่ว่าถ้าเกิดมันเสียสูงเขามันก็ตีคางเป็น
อืม
ครับมันก็ตีหน้าคางตีคางเก่งครับแล้วเขาหัวล่างหัวต่ำมันก็ตีหัวเป็นผมว่าถ้าตีกับพม่าผมก็
อืม
มั่นใจอะครับ
อืมขออนุญาต
ก็คือไก่ตัวเนี้ยผมเคยอยู่กับผมก็เคยประกาศหาคู่ที่อยากจะตีเป็นประวัติศาสตร์คืออยากจะ เอาง่ายอยากจะตีเยอะๆสักตัวหนึ่งอะครับ
อืม
ครับแล้วมันก็ไม่ไม่เจอในคู่ก็เลยส่งให้เตตี
ไม่เจอเนื้อคู่ แล้วก็ ไปประจบหมกกับทางเสียตีนะโอเค
ครับ
ขออนุญาตน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ยวันชน
วันชนที่ผมเคยประกาศหาคู่เลยครับสองกิโลแปดแปดไม่เกินเก้า ครับก็คือผมเคยเคยเคยแจ้งน้ำหนักน้ำหนักที่ชั่งวันชนได้เลยก็คือไม่เกินสองกิโลเก้า
อืม อืม ครับผม
ประมาณสองกิโลแปดแปดประมาณเนี้ยครับ
มันเปรียบยังไงก็ช่างอะแต่ไม่รู้ว่าวันชนฉันเท่านี้
ใช่ครับ
ครับผม
เต็มที่ก็สองกิโลเก้าครับไม่เกินสองกิโลเก้า
อืม วันนั้นจะมีการดูลงดูตัวจะต้องมีการมาชั่งน้ำหนักกันทีหลังไหมครับ
ไม่ได้ชั่งครับคือจับ
อืม
ตั้งแต่ตกลงตั้งแต่เปรียบกันเลยก็คือจับชอบกันเลย
ก็เรียกว่าเสี่ยงกันล้วนๆนะฮะผิดพลาดอะไรก็ขึ้นอยู่ที่มือนี่แหละ
ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะว่าไก่จริงๆแล้วไก่ชนแพงแล้วพี่ก็ต่างคนต่างเปรียบเป็นทั้งนั้นต่างคนต่างเอาคนเก่งมาเปรียบกันนะครับก็คือเปรียบตรงนั้นก็จบตรงนั้นเลยต่างคนต่างเลี้ยงถึงวันตีก็มาตีกัน
อืม อืมอันนี้มันเป็นเรื่องของความพึงพอใจของสองฝ่ายนะคุณผู้ชมนะในเรื่องการแข่งขันเฮ้ยคุณพอใจนี้เปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณโอเคด้านนี้เปล่าเฮ้ยเราอยากได้อย่างนี้คุณอยากได้อย่างนั้น มันต้องคุยให้เสร็จ
ใช่ครับ
คุยให้มันถูกคอถูกใจกันพอลงลงลงร้อยเอาเลยค่อยว่ากันคราวนี้มาสร้างสีสันในวงการ
ครับ
เป็นคู่เอก
ใช่ครับ
ครับ
เป็นคู่เอก
ผมบรรยากาศเป็นไงบ้างฮะมันก็ต้องมีเกมแล้วว่าเราต้องสืบผงสืบ็หา
ก ปล่อยไปก็ ราคาแพงครับ คือไก่ปล่อยหางก็สามสี่หนึ่งแล้วก็มีตื้นมา
อืม
ห้าสองสองหนึ่งอยู่แป๊บหนึ่งแล้วนั้นก็ไหลยกแรกก็
อืม
ยกแรกน่าจะราคา แปดเก้าหนึ่งครับ
อืม
ยกแรกครับ แล้วก็ยกสองก็ยี่สิบหนึ่ง
ยี่สิบหนึ่งอ่ะขออนุญาตอ่ะช่วงยกหนึ่งและยกสองเซโอเซโอนี่คือเกาะติดอยู่ขอบสนามเลยกับพรรคพวกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมโหนั่งกัน
ก็อยู่กับจน ถึงชนะครับ
ครับผม ยกหนึ่งกับยกสองตีสังเวียนกลาง
ใช่ครับ
นะฮะขออนุญาตเรื่องของอ่ะโอเคเพลงเพลิงชั้นเชิงเป็นไงครับเจอต่อกรในครั้งนี้
ก็ ยกแรกต้นต้นยกก็ยังแรกๆกัน แต่พอเราได้ตำแหน่งตีเราก็ตี ตีขัดตีตีแบบราคาเดินเร็วอะ
ครับผม ยอดวิชาเนี่ยเหมือนก็แบบเขาจำแผลได้ไหม
ใช่ครับ ตีจำแผลครับ
ปึ๊บ ฉันฉันแผลนี้ฉันคล่องแล้วฉันได้เนี่ยปึ๊บเขาก็จะเล็งแต่อย่างนี้
ใช่ครับ ก็เอาง่ายๆก็ตาม
กูจะสู้หันหัวอะไรกูก็จ้องอย่างนี้วะ
ใช่ตามสมัคร คนเลี้ยงไก่ก็คือตีแผลแบบตีแผลห้ามสู้อะ ครับก็ตีแผลห้ามสู้ ตีแผลทำไม่ได้ฮะ
อืมอืม
ครับ ตีแผลแบบไก่ไม่แข็งฮะตีแผลหักง่าย
ครับ อาการเขาเริ่มจะออกไหนยกสองหรือว่ายกแรก
ก็ยกแรกก็โดนแต่ละทีก็มีอาการทุกทีอะครับ
อืม
ครับ แล้วก็มายกสองก็เห็นชัด
กูจะสู้โดนแล้วจะหยุด
ใช่ครับ พอมายกสองก็เห็นชัดเลยก็คือผู้สู้ก็ หมด ครับ โดนตีก็ สภาพก็หมดไปฮะ
ครับผมแล้วก็อ่ะโอเคราคามันหลุดลอยไปเยอะเนาะก็ต้องถ่ายไปสังเวียนนอก
ครับ ใช่ครับ
นะฮะก็ยกสามก็แล้วยกสี่ก็แล้ว เรามองเกมว่าจะคว้าชัยยกไหนฮะ
ก็ยกสี่ครับ ครับ ก็ยกสามเนี่ยก็จวนเจียนนะ บางคนก็เล่นมีแพ้บ้างไม่แพ้บ้างแล้วครับ
อืม
แล้วก็มาต้นยกสี่ได้สักห้านาทีก็แพ้
โอ้โหมาชนกันระดับนี้นะผมว่าเขาก็ต้อง ดึงฟื้นมีของดีกันมาสู้กันแหละ
ครับ
อ่ะโอเค เราก็ ยอดวิชามันก็ทำงานของมันเต็มที่ ก็มามีผลยกที่สี่
ครับ ต้นยกที่สี่
ยกที่สี่ครับผมมีฉายงฉายาไหมครับยอดวิชา
ก็ บางทีใน ในในพวก TikTok เขาก็บอกสมชื่อครับยอดวิชาจริงๆก็เหมือนกับแบบก็ปลอมตัวไปที่แรกอะ
เสี่ยตีบอกไหมครับทำไมเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้านำโชค
ก็แรกๆก็คือก็ เหมือนกับ ไม่ให้ใครรู้ด้วยครับ ก็เหมือนปิดไม่ให้ใครรู้ประมาณนั้นฮะก็คือง่ายๆก็อยากอยากให้มันได้ชนนะครับ
อืม
ครับเลี้ยงแล้วก็อยากให้ได้ชน
อ่าอยากได้ชนนะอ่าโอเคใครรู้จักเจ้ายอดวิชาจากทางเสี่ยโอแล้วเนี่ยอ่าพอไปอยู่ทางมือเสี่ยตีเนี่ยโอเคเปลี่ยนชื่อแล้ว มีแบบจะต้องแบบกลุ่มความลงความลับตรงนี้กันไว้เนี่ย
ครับแรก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 ๆก็คนก็ยังสงสัยว่าใช่ไม่ใช่แต่ตอนหลังก็คือคนเริ่มรู้พอถึงวันไอ้นี่ก็รู้แล้วก็รู้
อืม คนนั้นเริ่มพูดตรงพูดถึงเนาะครับผมแต่เกมกีฬาอ่ะอย่างว่าคู่ต่อสู้ก็ต้องรู้เรารู้เขานะฮะ
ครับ ใช่ครับรู้ครับ ผู้สู้ก็รู้
ยังไงก็ได้ชนกัน
ครับ
อืมของนี้มันต้องมาสนุกสนานกันสร้างสีสัน
คือ ใช่ครับแล้วก็คือชนกันสี่ล้าน เขาก็คือผู้สู้เขาก็ตั้งใจมาชนอยู่แล้วครับ
อืม คู่ต่อสู้อ่ะเสียเสียแอร์นะฮะมันนี่ฟาร์ม
ครับ ครับ
ได้พูดคุยพูดคุยหลังเกมกันไหมฮะ
ก็วันนั้นวันนั้นไม่ได้ไม่ได้คุยกันเลยครับก็คุยกับเตยะเพชรเจริญโชค
อืม
ครับแป๊บหนึ่งครับ
เสียยาเขากล่าวถึงไงบ้างฮะ
ก็ก็ปกติก็คุยกันอยู่แล้วครับปกติก็เจอกันก็คุยกันอยู่แล้วครับ
อืมครับผมอ่ะแล้วเสี่ยตีล่ะครับ
ครับเสี่ยตีก็
พูดถึงเรื่องเกมนี้เป็นไงบ้างฮะ
ก็ก็คุยอยู่ฮะ ก็
อืม
เราก็ยินดีกับเขาครับก็ต้องขอบ ขอบคุณเขาครับเพราะว่าถ้าเกิด อยู่กับเรามันก็คงไม่ได้ชนล้านแล้วครับ <laughs> คือไก่ตัวนี้ถ้าเราเลี้ยงอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็คงไม่ได้ไปชนล้าน
อื ม อืมผมว่าเสี่ยตีก็ต้องขอบคุณทางเสี่ยโอด้วยเช่นกันเพราะว่าแหมนำยอดวิชานะโอเค
ครับ เขาก็ บอก
รับทรัพย์
ใช่ครับแล้วบางคนเขาก็แปลกแปลกใจที่ว่า ผมทำไมถึงเอาไก่ไปให้เสี่ยตีเลี้ยงได้เพราะว่าผมเองคือ
อืม
ไม่เคยเอาไก่ให้ใครไปเลี้ยงแม้แต่ไก่เรา ยังต้องไปเปรียบเองยังไม่ให้ใครเอาไปเปรียบเลย
อืม ผมเองผมมารู้ข่าวผมยังงงเลยโอ้อะไรเนี่ยเอ๊ะไก่เสี่ยโอแต่เสี่ยโอไปให้เสี่ยตีดีเอ๊ะมันยังไงกัน อ่ะพอมาก็ปุ๊บก็เลยขออนุญาตได้มาทักไลน์ทางเสี่ยโอเนาะตอนแรกว่าจะ
ครับ
ขอมาเยี่ยมเยือนนะกับเรื่องของระบบนะโรงเรียนใหม่
ครับ
นะพอมามีจังหวะปุ๊บอ่ะต้นปี เห็นเสี่ยโอ ขึ้นแบบแสดงความยินดีกับทางเสี่ยตีเอ๊ะยังไงเนี่ยอ๋อมันมาทราบข่าวเป็นไก่จากทางเสี่ยโอนี่เองนั่นคือเจ้ายอดวิชาไฟล่าสุดนะสี่ล้านสี่
ครับ ครับ
นะครับผม รวมแล้วกี่กี่ไฟครับ
ก็ทั้งเจ้าของเดิมชนทั้งหมดสามไฟท์ครับ
เจ้าของเดิม
แล้วก็อยู่กับผมหนึ่งไฟท์แล้วก็ไปอยู่เศรษฐีหนึ่งไฟท์ก็ทั้งหมดห้าไฟท์
ห้าไฟครับผมจะหาไฟต่อไปครับไหม
ครับ ก็เมื่อวานคุยกับเศรษฐีแล้วครับก็ว่าจะเอากลับมาเป็นพ่อพันธุ์หลักที่ฟาร์มครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือชนอย่างคราวแล้วครับชนสี่ล้านสี่ ก็คือออกสตาร์ทก็ราคาสามหนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
ครับก็ ราคาค่อนข้างแพงฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งเลยก็คือ เอาง่ายๆเราก็ชอบชอบทั้งความเก่งเบอร์แข้งแล้วก็กระดูกโครงสร้าง ของเจ้ายอดวิชา ก็เลยอยากได้เก็บมาไว้เป็นพัฒนาของสายพันธุ์ต่อไปเพราะว่าไก่ชนเราไม่ได้เลิกแค่ปีนี้สองปีก็คือวางอนาคตเผื่อวันข้างหน้าต่อ
อืม ผม ครับผม อ่าเรื่องของสไตล์นะเรื่องของสายพันธุ์โอเคแน่นอนเรื่องของสไตล์เนี่ย ในอนาคตยังไงปุ๊บเราก็เห็นความสอดคล้อง กับสายที่เราพัฒนาทุนเดิมแล้วด้วย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็เป็นโอกาสดีที่พี่น้องจะได้มาฝากผสมด้วยเช่นกัน
ครับ
ครับผมค่าตัวที่เสี่ยโอนำเข้าคือ สองแสนห้าหมื่น
ใช่ครับ
พอคว้าชัยสี่ล้านสี่ มีคนพักมุงพักพวกหรือใครมาถามเถิมเสี่ยตีไหมว่าเอ้ยตัวนี้จะมีคงจะขายมีจะแบ่งไหม
มีอยู่ครับเมื่อวานนี้เสี่ยตีเพิ่งทำคลิปลงในกลุ่มครับก็อัปเดตเจ้ายอดวิชาครับก็เพิ่งทำคลิปมาว่า